Hey, you are in Paris.
นี่ครับมันนี้มาเช็คไม้
I may have put it on
เคยได้พี่ ไก่เคยได้ปลาแรด
when you was falling down.
เช็คไม้ปลาแรดครับ อย่างว่าเส้นเดียว
Hey, you find it funny,
เส้นเดียวก็อยู่ครับปลาแรด
find it funny, love,
บ่ได้ยิงไก่ จัก10 เมตร 15 เมตร
that I'm crazy now.
พี่ไก่ได้2 โลครับมื้อนี้ครับ อยู่ป่าเด้อครับ โอ้น้ำบกบ่ครับ พี่น้อง มีบ่เนาะปีนี้ บ่ได้มาเบิ่ง จะไปไกลแล้ว เอ้ย ไม้สวยครับไม้สวย นะ ไม้สวยเลยอยู่บนมีป่าป่ะเนาะ โอ้น้ำบกบ่ครับ บกคักดีเป็นตามีครับป่า บ่รู้อีมีบอกใส่งามๆบ่ปีกาย2 โล ปีกายปลาดูขึ้นอยู่ด้วยครับ แต่ยิงบ่ทัน4 โลตัวนั้นอยู่ว่าปลาดูนี่ ไม้สวยอยู่ ปีกายก็ได้ปตองไก่นี่ครับบ่อน ตรงนี้ปลาแหลดอยู่ นางซ้อมมึงจะเข้าร้านขึ้นบ่ปลา แหลดก็เป็นตะมีครับ ครับเตรียมพร้อม ขึ้นปลาขึ้นสาย ปลาบอนนี่ครับปลาบอนอยู่ ในเหอะในไม้งาไม้ หก ไม้สวยอยู่ครับ ไปล้อลุ่นครับล้อลุ่นล้อลุ่นปลาดูขึ้นนะครับ โอ้อยู่ไกล ยิงถึงปะเนาะ เห็นแต่ปากครับ โตบ่เห็นดอก น้ำมันขุ่น โดนบ่ โดนบ่ โดนครับโดนโดนโดน โดนครับปลาเลียดปลาเลียด โดนครับปลาเลียด โอ้ตายว่ะ นี่ครับปลาเลียด โอ้ยลงน้ำเปรียวสิ บ่ได้ลงน้ำเปรียวสิ <laughs> มันตกโดนเกือบชั่วโมง โอ้เขาสักที เขาหลายครับนี่ปลาน้อยมันเนียนลงไประแวงปลาโดโดนหลาย สวบปลาหน่อยเติมเติมเติมนี่ ครับต้องได้ลงน้ำเปรียวแหละ <laughs> ส่ง15 เมตรอยู่ว่าสิบ่ถือ พยายามให้มันขึ้นมาครับ บ่เข้า บ่ออก บ่หลุดครับบ่หลุด เรียนเขางาใหม่พุ่มใหม่พอดี ปีกายก็ลงเขาไปลงเปรียว ปีนี้ก็ต้องลงเปรียวโอ้ตายตายตาย หกครับ นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาครับขึ้นมา ตรงนี้ครับโลกวัวหน่อยตรง ไงล่ะครับ ปลาแรดเอาขึ้นมาแล้ว หรือว่าชีน้อย บักไงเลยครับ โลหาอยู่ นั่นไงโอ้ ว่าหยิบตัวละโลโลหาอยู่ ปลาเลียด หลายครับรุ่นนี้ โดนไล่บ่ค่อยอยากเข้ากันเลย โดนไล่ ไม้นี่เครื่องบ่เห็นขึ้น เห็นขึ้นใส่มาโดน เอาปลาแรดครับเนื้ออันแซ่บ <laughs> กินง่าย เฮ็ดให้กินได้หลายอย่างปลาแรด นะครับ หมายต่อไปครับหมายต่อไป